สวัสดีปัญญาวันนี้ฝนจะตกที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีไหม
สวัสดีครับ พี่สุชัย วันนี้ที่อำเภอเมืองอุบลมีโอกาสที่ฝนจะตกในช่วงบ่ายถึงเย็นครับ โดยอาจจะมีฝนตกหนักระยะสั้นช่วงบ่ายแล้วค่อยเบาลงช่วงเย็น ยังไงก็พกร่มเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อเจอฝนระหว่างวันครับ
พายุคาจิกิมีผลกระทบต่อฝนที่จะตกที่อุบลไหม
มีแน่นอนครับ พี่สุชัย พายุคาจิกิทำให้มีความชื้นเข้ามาในพื้นที่อีสานตอนล่าง ซึ่งก็รวมถึงอุบลราชธานีด้วยครับ เลยทำให้โอกาสฝนตกวันนี้สูงขึ้น โดยเฉพาะช่วงบ่ายที่มีฝนตกหนักระยะสั้นก็เป็นผลจากอิทธิพลของพายุคาจิกินี้ด้วยครับ
แต่เราจะไม่มีฝนตกทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ครับ พี่สุชัย ฝนจะไม่ได้ตกยาวทั้งวันทั้งคืนครับ ช่วงที่น่าจะมีฝนหนักคือช่วงบ่าย หลังจากนั้นพอตกเย็นหรือค่ำฝนก็จะเบาลงหรือหยุดไปครับ ดังนั้นทั้งวันทั้งคืนไม่ได้มีฝนตลอดแน่นอนครับ ก็อยากฝากพี่น้องชาวอุบลราชธานีว่า วันนี้ช่วงบ่ายถ้าจะออกไปไหนก็พกร่มหรือเสื้อกันฝนไว้สักหน่อยนะครับ เพราะมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองช่วงสั้นๆ แล้วก็ระวังถนนลื่นด้วย ส่วนช่วงเย็นไปแล้วฝนจะเบาลงก็เดินทางกันได้สบายขึ้นครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากปัญญาสวัสดีครับ
ยินดีมากเลยครับ พี่สุชัย สวัสดีครับ